สเลป
Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สองสามสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MYKMEKEN พระเคนมีเคนเจ้านะจ๊ะ วันนี้ก็สีชมพูมาเลยเห็นไหม เพราะว่าก็ค่อนข้างตรงกับคอนเซปต์ของเพลงนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีความชมพูมานะคะ ก็วันนี้เรากลับมาทำ reaction เจ้าหญิงน้ำแข็งของเหล่าซูวอนแล้วก็ของเหล่า Golden Star นั่นเองนะคะ กับการกลับมาของเจสสิก้าค่ะ กลับมาแล้วนะคะในรอบ 6 ปีแม่ค้าของเรากลับมาแล้วในรอบ 6 ปีนะคะ ซึ่งเป็นแม่ค้าเนี่ยเราได้อุดหนุนผลงานเขาบ้างไหม ได้อุดหนุน เดี๋ยวฉันขอเล่า story ตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง คือเอาจริงนะ ฉันน่ะ ซื้อมา นี่ แล้วทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ยังมีซีลอยู่เลยค่ะ ฉันจะเล่าเบื้องต้นก่อนว่าฉันเป็นคนนครศรีธรรมราชเนาะแล้วก็เดินที่เซ็นทรัลนครศรีธรรมราช แล้วก็เดินผ่าน B2S ฉันเห็นปกปึ้ง เฮ้ย คุ้นๆอ่ะ เดินไปเลยวุบ หยิบปุ๊บจ่ายตังค์ปั๊บเลย ก็คือแบบเบื้องต้นอะไม่ได้เป็นคนชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแบบ ไม่ได้เป็นคนติดนิยายหรือว่าไม่ได้เป็นสายนิยายหรือสายอ่านฟิกเลยนะ แต่ว่าเราอยาก support เขาจริงๆ แล้วก็ถือว่าเป็นนี่เป็น หนังสือที่คิดว่าน่าจะได้อ่านจริง ๆ ก็เลยวันนั้นมี feel ว่าอยากจะลองอ่านดูว่าสนุกแค่ไหนพอรู้ว่าเขาออกมา2เล่ม ก็เลยมองมองมองแล้วก็เห็นคำว่าเล่มต่อของชาย ซื้อเล่ม2มา คือกะว่า skip ไปเลยอะดูรู้ตอนจบเลยอะ จนวันนี้ก็ยังไม่ได้อ่าน เพราะหาชายไม่เจอ ถึงแม้เราจะเป็นผู้ชายแต่เรายังหาชายไม่เจอ ก็ถือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกก่อนก็แล้วกันว่าครั้งนึงเราก็ได้ support พี่เจสสิก้าเนาะ380เลยนะ ว่าก็ว่า วันนี้นะคะเรากลับมาทำ reaction พี่เจสสิก้าเนาะซึ่งพี่เจดก็กลับมาในรอบ 6 ปีเลย หลังจากที่ comeback ล่าสุดคือ Summer Storm เป็นเพลง title ที่เราชอบมากแบบชอบรองมาจาก Fly หรืออาจจะเผลอๆอาจจะชอบมากกว่า Fly เลยก็ว่าได้ ซึ่งหายไปนานจริงๆ แต่เราก็เห็นผลงานเขาอยู่เรื่อยๆ ก็จะมีเพลงช่วงคริสต์มาส มีเพลงที่ไปทำกับคริสตัลอยู่ก็จะมีเพลงแบบพิเศษออกมาให้ฟัง แต่อันนี้ก็คือเป็นปล่อยอัลบั้มมาเลย เพราะว่ามีข่าวแว่วๆว่าเหมือนเขาจะจัด fan meet ที่ไทย ผมว่าพี่เราจะได้เจอพี่เจสแต่ว่าขอเป็นเดือน 3 มีนาได้ไหม มีนาอะไรอย่างเงี้ย เออหนูไม่รีบนะ เพราะว่าหนูคิวเยอะนิดนึง เดี๋ยวพอลาเยอะมัน <laughs> เดี๋ยวไล่ออกดิ การกลับมามินิอัลบั้มชุดที่ 4 เนี่ย กับ title ที่มีชื่อเพลงว่า Beep Beep แล้วก็เพลง title ชื่อเพลงว่า Beep Beep ไปเลย อัลบั้มนี้พี่เจษมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนเลยนะ จากที่เราไปดูเครดิต แล้วก็จากที่แบบ retweet ผ่านไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าพี่เจษมีส่วนร่วมในการ comeback ทุกขั้นตอนเลยจริง ๆ นะคะ แล้วก็คนแต่งเพลงนี้คือเขาคือคนแต่ง Beep Beep อ่ะ Hello Hello โมชิโมจิเจ้าเจ้า PC PC อ่ะ ชอบมาก เป็นเพลงญี่ปุ่นอีกเพลงที่ฉันชอบของ Girls' Gen มากนะคะพูดตรงเลย พี่เจกลับมารอบนี้เนี่ย ฉันก็คือคิดถึงเสียงเขาแหละ แบบคิดถึงเขาเขาคือเขาเป็นแม่ค้าจนเราแบบนึกภาพตอนเขาเป็นนักร้องไม่ออกแล้วอะ ต่อพี่เจมาไปแข่งรายการที่ไอ้นั่นอะที่จีนอะก็ได้เห็นมุมมองเห็น พี่เจที่แบบเราโหยหาเขาจริงๆอะบางมุมเราไม่เคยเห็นเขาตอนอยู่ในวงเราก็ได้เห็นอะ stage แบบ Dangerous Woman อะคือแบบโห จะขนาดนั้นอะ Something about you อะแกโซวัน OT9 แบบฉันก็อาจจะต้องขอหยิบแท่งไฟมาในการโบกนะคะทุกคนถ้าใครไม่สบายใจก็ขอโทษตรงนี้ด้วย แต่ว่านั่นแหละเป็นโซวอน OT9 โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไป reaction Beep Beep พี่เจษกันดีกว่าว่า Beep Beep จะเป็นอย่างไรนะคะ ไป let's go มีความเป็นแบบ สเลป อืม อืม
Tonight, I can waste some time. Let me blow your mind. Oh, can we do
ป๊อปฟังเหรอ
what lovers do? Oh, I'm blurring all the lines.
อืม
Got you hypnotized.
สวยจัง
Oh, can we do what lovers do? You don't wanna waste time. Better grab hold of my waistline.
เออ
Let's move to the baseline.
เอาซ้ำมาหวีผมเหรอ
Don't deny it. All the rumors all over town. You're checking me out. You gotta do better, boo.
เข้าฮุกไวมาก โอ้
Come and show me what you're about.
สวยมา ก
If you wanna get down, all I see is you. All the way across the room,
ปี๊บปี๊บ
I can tell you're in the mood.
เพลงดีมากเลยอ่ะ
Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it. Ooh.
เสียงพี่เจษ อ่ะ
I can see you got a thing for me.
เออ
Matter of fact, but you really got it bad for me, don't you?
มีความเป็น บาร์บี้อยู่นะ
But you take it slow. Wait a little longer and you overflow. Can't hide it, can't fight it. So come on, let's get it started now. I'm ready, so ready. Oh, 'cause the rumors all over town.
เพลงดีมากเลยอ่ะ
You're checking me out. You gotta do better, boo. Come and show me what you're about. If you wanna get down, all I see is you. All the way
เขาชอบตั้งโซฟานะ
I can tell you're in the mood.
สวยมากเลยอะ
Don't know why you play it shy.
แล้วเพลงก็ดีมาก เพลง feel good มากเลยอะ
Come and get it, get it, ooh. Be a liar, you can't stop the fire that's burning bright in your eyes.
โอ้ โห
Flames getting higher, you can't fight desire.
เสียงอะ
There's nowhere to hide. Oh boy, the
โอ
rumors all over town.
้
You're checking me out. You gotta do better, boo.
น่ารักอะ
Come and show me what you're about. If you wanna get down, all I see is you.
ปี๊บปี๊บ
All the way across the room.
Feel good มากเลยอะเพลงมัน feel good มากเลยอะ เป็น funk pop ที่แบบสว่างมาก
Baby, you can be the one. Come and get it, come and get it, get it, ooh.
อืม น่ารักอ่ะ ดีกว่าที่คาดไว้มากเลยอ่ะ ปี๊บปี๊บนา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 ปี๊บปี๊บนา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 ปี๊บปี๊บอะเพลงดีมากเลยอ่ะ ก็จบแล้วนะครับการ reaction เนาะเอา first impression ก่อนนะ เพลงดีมากเป็น funk pop ที่สว่างมากจริงๆ funk pop แบบนี้มันก็คือเพลงค่อนข้างตามยุคตามสมัย เพราะสมัยนี้ก็มีความแบบ funk pop มีความ synth pop อยู่ในเพลง ซึ่งยุคนี้ก็คือ แนวเพลงแบบนี้ค่อนข้างมาอยู่ แล้วก็พี่เจก็ทำการบ้านมาดีมาก แต่ว่าเป็น funk pop ที่เรารู้สึกว่ามันสว่างสดใสมันแบบ fulfill อะแล้วก็ด้วยความที่ identity ตัวตนพี่เขาชัดเจนมากอยู่แล้วอะมันก็เลยดันเพลงนี้ไปสุดมากทุกลุคที่ออกมาไม่แน่ใจว่าใส่กี่ชุด แต่ว่าทุกลุคที่ออกมาคือ สวยสะกดมากแบบดูแพงมากเลยอะดูแพงมากจริงๆนะคือเกินคาดมากเลยอะจริง ๆ แล้วก็สมกับการกลับมา เพราะว่าก็ได้เห็นพี่เจสในมุมที่แบบก็เขาก็เป็นพี่เจสจริงๆอ่ะใช่แล้วก็เป็นการ comeback ที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ตัวตนเขามากขึ้นอ่ะสำหรับเรานะ เพราะว่าเอาจริงๆลุคแบบเนี้ยเราน่าจะได้เห็นตั้งแต่เดบิวต์แล้ว แต่ว่า Fly ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งพอมาเป็นลุคนี้เรารู้สึกว่าภาพจำตอนที่เราได้เห็นเขาตอนเป็น Girls' Gen อ่ะมันก็มาชัดในตัวนี้เลยจริงๆอ่ะมีหลายซีนซีนที่เต้นที่แบบหน้าที่เป็นเวทีสีแดงอ่ะเป็น stage สีแดงอ่ะนึกถึงตอนเพลง I'm a Barbie Girl มากด้วย performance ก็คล้ายๆกัน หลายอย่างก็อินมาจากมีความเป็นบาร์บี้อยู่อ่ะจริงๆปี๊บปี๊บ ปี๊บส่วน MV ก็ดีแบบคำคุมโทนแต่ละเซตได้ดีมาก เหมือนเขาอิง reference จากชุด แล้วค่อยไปทำเซตฉาก สำหรับฉันเหมือนพี่เจ list มาเลยว่าจะใส่ชุดนี้ชุดนี้ให้เป็นเซตฉากไม้เข้ากับชุด เข้ามากชุดที่เป็นเหมือน feel บัลเล่มีแบบบาร์ของบัลเล่อยู่ก็เข้าชุดที่ไปนั่งกินที่แบบเซตร้านอาหารก็เป็นพี่เจแบบเข้ากับชุดมาก เซตที่เต้นแล้วก็พื้นเป็นสีชมพู มีความเป็นชุดมีความเป็น see-through หรอเขาเรียก see-through หรือเปล่าไม่แน่ใจเรื่องชุด แล้วก็ที่ข้างบนเป็นสีม่วง มีความเป็นริบบิ้นก็เข้ากับพี่เจมากติดกิ๊บ และชุดที่เป็นชุดดำติดกิฟก็เข้ากับพี่เจสอีก คือเขาใส่อะไรเขาก็ทำถึงเนาะชุดที่ไป ขับ รถ มีความแบบบาร์บี้มากๆนอนที่เตียงก็น่ารัก ฟูฟิลว่าปุยนุ่นสีชมพูอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็เลือกชุดนี้มาได้ถูกจังหวะเป็นเข้า bridge พอดีแล้วมันก็เลยดูแบบดูเพลงทำให้เพลงมีอะไรมากขึ้นจริงๆอ่ะ MV โอเค ลงทุนมากกว่าที่คิดไว้แต่จริงๆก็คืองานพี่เจก็ลงทุนอยู่แล้วเนาะเราก็เห็นอยู่แล้วแต่ก็มีความเป็น K-pop มากขึ้นแต่เพลงก็มีความเป็นสากลตามแบบฉบับอยู่สำหรับฉันนะส่วนเสียงคิดถึงเสียงพี่เจมากเลยอ่ะเสียงเขาแบบกับเพลงแบบนี้มันไปด้วยกันได้ดีมากเลยอ่ะดูอีกรอบนึงดีกว่าอันนี้ขอจับเพลงมากขึ้นเนาะแต่เราคือเพลงติดหูตั้งแต่ครั้งแรกที่ฟังเลยนะหลายครั้งเลย มีความเป็นซินเดอเรลล่าอยู่ ปี๊บปี๊บ
Tonight, I can waste some time. Let me blow your mind. Oh, can we do
เพลงภาษาอังกฤษล้วนเหรอ
what lovers do? Oh, I'm blurring all the lines. Got you hypnotized. Oh, can we do what lovers do? You don't wanna waste time. Better grab hold of my waistline. Let's move to the baseline. Don't deny it. All the rumors all over town. You're checking me out.
เพลงดีมากเลยอ่ะ
You gotta do better, boo. Come and show me what you're about. If you wanna get down, all I see is you.
ปี๊บปี๊บ
All the way across the room, I can tell you're in the mood. Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it.
เพลงดีมากเลยอ่ะ
Ooh. I can see you got a thing for me. Matter of fact, but you really got it bad for me.
เพลงอิงล้วนจริงๆด้วย
Don't try, but you take it slow.
ไม่ได้เปิด ซับนะ
Wait a little longer and you overflow. Can't hide it, can't fight it. So come on, let's get it started now.
ซับไทย อีก
I'm ready, so ready. Oh, 'cause the rumors all over town. You're checking me out. You gotta do better, boo. Come and show me what you're about. If you wanna get down, all I see is you. All the way across the room, I can tell you're in the mood. Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it. Ooh. Don't be a liar. You can't stop the fire. It's burning bright in your eyes. In your eyes. Flames getting higher. You can't fight desire.
ทำไมไม่ comeback ให้เร็วกว่านี้
There's nowhere to hide.
รออะไร อยู่
Oh,
High note สุดๆ แต่พี่เจจะเป็นสายแบบไม่ได้พ่น high note อยู่แล้วด้วยนะสำหรับฉันอะแบบใช้ ลูกเล่นในเสียงมากกว่าที่จะ พ่นไฟอะ
All I see is you.
ท่อนนี้ fulfill มากเลยอะ
I can tell you're in the mood. Don't know why you play it shy. Maybe you can be the one. Come and get it, come and get it, get it. Ooh.
สวยมาก Oh my god รออะไรอยู่อะ รออะไรอะไม่รีบกลับมา ดีเพลงนี้มากเลยอะก็จบแล้วกับการดูอีกรอบหนึ่งก็เพลง Fulfill อะฟังสองรอบก็คือชอบเลยจริงๆ แบบชอบเลยอะไม่ใช่เป็น synth-pop หรือว่าเป็น funk pop ที่ฟังแล้วก็อ๋อเพราะอะแต่มันคือชอบเลยอะมัน ใจฟูอะพี่อะทีหลังก็อย่าปล่อยให้ comeback นานแบบนี้นะ กลับมาเร็วๆหน่อย ถือว่าเติมไฟแล้วก็ รอชมพี่เจตอนมา fan meeting นะคะ แต่ว่าขอเป็นเดือน3นะ หนูเดี๋ยวลาเยอะโดนด่านะ ขอเป็นเดือน3ได้ไหมคุณโซว่าคนอื่นไม่รู้ว่าคิดยังไง แต่ว่าหนูขอเป็นเดือน3เนาะ นะ ใครที่เป็น Golden Star นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าคิดยังไงกับการกลับมาครั้งนี้ของพี่เจตบ้าง หรือว่าใครที่เป็นโซวอนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่า สมการรอคอยคิดถึงพี่เจตมากแค่ไหน แล้วก็ชอบเพลงนี้มากไหมหรือว่าชอบเพลงไหนในอัลบั้มก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ BEEP BEEP อะไรกันบ้านะนะ BEEP BEEP นั่นสินะนะนะ BEEP BEEP แล้วทำไมฉันไม่เปิดไฟอ่ะ คนสวยลืมมันบ้างได้
The rumors all over town. You're checking me out. You gotta do better, boo.